ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Speed Drifter ปล่อยพลังใส่ดวงตาไปดิหนึ่งที นี่ชุดใหม่ผมแต่ผมใส่เป็นทรงผมที่มาจาก Speed Pass นะครับไม่รู้ใช่หรือเปล่าน่าจะ Speed Pass นะชุดนี้ โดยคลิปที่แล้วนะครับผมบอกว่าผมจะมาเอารถคลาส A คันใหม่ใช่ไหมครับแต่มันมีชุดมาใหม่ที่มีแบบที่นั่งหรือเก้าอี้มาให้เราด้วย ผมเลยจะมาเอาชุดนั้นก่อนละกันแบบความแรงไว้ทีหลังเอาแฟชั่นไว้ก่อนนะครับโดยเข้ามาที่ Lucky Box นะครับผมนี่รถคลาส A แต่เรายังไม่เอาเราจะเอาชุดก่อนนี่อันนี้คือชุดเก่าที่เรามีนะครับ Golf of Creation แต่ชุดใหม่มันชื่อว่า Light of Creation นี่มีเก้าอี้ด้วยสามารถนั่งกับคู่หรือนั่งคนเดียวก็ได้นะครับ ผมมีเพชรอยู่ 254,000 เพชรกับไอ้ลูกกลมๆอยู่ 14 ลูกผมกดไปแล้วนะครับ10 ครั้งแต่คือตอนนั้นคลิปมันเสียครับผมเลยได้อัดคลิปใหม่นั้นโปรแกรมมันเด้งครับผม วันนี้เราจะมาเอาชุดนี้ละกันเอาทั้งเซตเลยเอาเก้าอี้อ่ะแต่อยากได้เก้าอี้เอาแค่เก้าอี้อย่างเดียวได้ไหมไม่เอาชุดไม่เอาชุดอะไรทั้งนั้นอ่ะจะเอาแค่เก้าอี้อย่างเดียว มาครับผมเปิดกันเลยครั้งแรก10ครั้งอ่ะลูกไม่พอโอเคซื้อไป คิดว่าผมจะได้ไหมครับทุกคนคิดว่าผมจะใช้ทั้งหมดกี่เพชรผมว่าน่าจะประมาณสัก 6-7,000 เพชรอะดูจากทรงและ Speed Drifter ให้ผมได้ไหมแบบไม่เกินสัก 2,000 เพชรได้ไหมครับมีทางไหมที่จะได้ โอ้โหเฮ้ยเหมือนผมได้อะไรทรงผมถาวรอะไรเมื่อกี้ปะมีคาถาด้วยอะเหลือชุดนะครับตอนนี้เหลือแค่ชุดนะเหลือแค่ชุดกับเก้าอี้2อย่างนะครับชุดมาหน่อยอยากได้แบบชุดเลยอะไม่ต้องถึงครึ่งนึงก็ได้ lucky point อะ เฮ้ยได้ชุดแล้วทุกคนอุ้ยเฮ้ยถือว่าเร็วนะครับเนี่ยได้ชุดแล้วชุดเป็นโทนแบบขาวดำนะกึ่งหนึ่งขาวกึ่งหนึ่งดำ ก็เหมือนจะเท่อยู่แต่ก็ไม่เท่เท่าชุดยมทูตผมอะ มาเหลือเก้าอี้ Speed Drift เอ้ยให้กันหน่อยให้กันหน่อยนะ นิดเดียว ยังอีกนี่ผมกดรัวแล้วนะเนี่ยเฮ้ย264แล้ว276 lucky point แล้วเฮ้ย อีก 1,200 เลยเออ มาเฮ้ยได้แล้ว สวยอะไม่มีแอนิเมชันอะไรเลยเหรอครับเนี่ยแบบแอนิเมชันโชว์เก้าอี้เหมือนชุดอะไรงั้นอะไม่มีเลยเหรอแต่เราก็ได้เก้าอี้แล้วครับมาดูซินี้มันจะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาตรงคำว่า seat นะครับผมจะเป็นเก้าอี้บวกแฟชั่นตั้ง10ครั้งแรกที่มีการติดตั้ง seat อันดับแรกที่จะแสดงผลคือที่ล็อบบี้และพื้นที่ส่วนตัวอันดับจากนั้นคุณสามารถสลับระหว่างล็อบบี้และพื้นที่ส่วนตัวเพื่อแสดงรถก่อนได้เอ้ามันไม่โชว์ที่อื่นอะไหนเก้าอี้ผมอะครับ เฮ้ยนี่ไงผมล่างซ้ายมีคำว่าเก้าอี้เย็ดดู โคตรเหมือนแบบอลังการรามกรสถานสุริยะจากพวกเราคนสุริยคาตมาอาละวาดผู้ปฏิปักษ์เลยครับแค่นั้นแหละ
ไอ้สัสมึงบ้าเปล่าเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย
ใช้เพชรไปทั้งหมด 6,400 เพชรนะครับเดี๋ยวผมลองกดเข้าไปในที่คู่รักดิเอ้ยทำไมคู่รักไม่โชว์ว่ามีเก้าอี้แบบกำลังนั่งอยู่อะ ลองเข้าไป relax zone ดูครับว่าจะมีเก้าอี้ให้เราหรือเปล่านี่เก้าอี้แต่ทำไมไปอยู่บนหัวครับเนี่ยทำไมมันไม่ไปอยู่ตรงที่ตูดผมอะ ลอยซะสูงเชียเดี๋ยวมันมีท่าไหมอะมันต้องมีท่านั่งปะอันนี้คือท่าอะไรอะ อันนี้มันท่าชุดนี่ไม่ใช่เหรอแล้วท่าไหนโชว์เก้าอี้อะครับมันมีท่านั่งเก้าอี้ไหมทุกคนถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับผมไม่รู้ดูดิคู่รักคุณไม่ได้อยู่ใน relax zone อ๋อต้องอยู่ด้วยกันเหรออะไรครับเนี่ยมีใครมีเก้าอี้หรือเปล่าในนี้มีแค่ผมคนเดียวนะครับแค่นั้นแหละไม่ค่อยอยากบอกเท่าไหร่หรอก มาครับผมมาลองเล่นในโหมด rank กันหน่อยว่าชุดใหม่เราจะโชว์เก้าอี้หรือเปล่าใน relax zone ก็โชว์แต่เหมือนแบบมันไม่โชว์ให้นั่งอ่ะผมอยากได้แบบนั่งอ่ะครับอุ้ยนอตซี มีรถใหม่เอ้ยมีชุดใหม่หรือเปล่าอะครับอุ้ยรถ Speed Part นะภูมิ1910นะครับ นี่ผมเอาอะไรนะ Nether King Hades มาเล่นเอ้าแต่ทำไมมันไม่โชว์เก้าอี้อ่ะ แต่แฟชั่นผม156เลยนะครับเนี่ย แฟชั่นสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ157นะครับเห็นชาเดสใส่มันมีหน้าอีโมจิหน้าหนึ่งที่ผมไม่ได้ซื้อนะครับมันเคยมาขายอะครับช่วงเปิดเกมหรือเปล่าเลยแหละไม่ใช่เปิดเกมแหละช่วงเมื่อประมาณปี2ปีที่แล้วครับแล้วมันก็ไม่เคยมาขายอีกเลยโคตรเซ็งอะผมอยากได้มากเลยอะ ทำไงก็ไม่รู้ว่าอยากได้อะน่าจะกลับมาขายเป็นหน้ากากหน้าตาสุ่มมั้งอีโมจิสุ่มมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ คันนี้คือแบบในโตพุ่งปรีด มาดิ แฟชั่นไม่ได้ที่หนึ่งไม่เป็นไรเอ้ย อันดับรถไม่โหดไม่เป็นไรครับขอแฟชั่นเยอะก็พอ มาดิครับ มีใครตามทันนะเปล่า อุ้ยชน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  ชนผมต้องใช้ในโตผมต้องใช้ในโตสวยแล้ว วงนี้ก็ได้ไป TWW ไปครับผมโอ้โหสวย ชน ผมว่าชนผมเลยตัดในโตเอ้ยผมเลยรีรถเลยละกัน ไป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  ECU ใช้ตรงไหนวะเนี่ยใช้เมื่อกี้ป่ะผมลืมอ่ะ ลืมไปหมดเลี้ยว รอด้วยจ้า อย่าพึ่ง อย่าพึ่งมานะอย่าพึ่งมานะเขาตามตูดผมมาเลยทุกคนที่สองอ่ะ ที่สองจี้ตูดผมจัดเลย โอ้โหผมแบบลืมการบริหารในโตหมดแล้วต้องกราบขออภัยด้วยเล่นแบบกำๆเลยตอนเนี้ย เอ้ย มาเดี๋ยวน้องน้องตามพี่มา พี่ไม่ advance ด้วยแค่นั้นแหละเอ้ยมันมาแล้วโอเคขออนุญาตแซงไปไกลเลยแล้วกันครับ มาแล้วจู้ ECU ใช้ตรงนี้เลยแล้วกัน มาดิ316อะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก แต่รถ Speed Part แรงมากเลยนะถ้า passive ติด319เลยนะครับบอกเลยนะ เหมือนอยู่อันดับแบบอันดับดีมากเลยอะใครไม่มีตังค์หรืองบน้อยนะครับผมแนะนำรถ Speed Part นะครับบอกเลยดีโคตร ดีกว่ารถแบบเสียเป็นหลายพันอีกอะพูดเลยแค่นี้แหละ WW ไปฉวาย ECU ใช้ตรงนี้นี่ มาได้อยู่ได้อยู่เลี้ยงบูติดอยู่ครับ CWW สวยอุ้ยที่2คือแบบกัดไม่ปล่อยเลยว่ะทุกคน อะไรวะเนี่ย มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยเลี้ยงบูทไม่ติดนะฮะ แต่ก็ยังที่หนึ่งใสๆอะไรแบบนั้นนะ มาดูว่าหน้ารับรางวัลเราจะมีเก้าอี้หรือเปล่าแต่ผมอยากให้มันมีอะครับอุ้ยเขาจะกัน2คนพอแค่นั้นแหละ เก้าอี้ฮะ ผมซื้อมาทำไมเก้าอี้อ่ะผมซื้อมาทำไม เอามาโชว์แค่หน้าล็อบบี้แค่นั้นหรือไม่มีคนเห็นนะถ้าไม่ได้อัดคลิปลงไม่มีคนเห็นเลยนะว่าผมมีเก้าอี้อ่ะอุ้ยแรงขึ้นว่ะ diamond ชองอะดิประเด็นอะ ตาที่2ของเรานะครับขอแบนด่านนี่แล้วกัน ผมขอในเทในอ่านว่าอะไรนะ Night Raid Sand City แล้วกัน ขอ Night Raid Sand City ได้ไหมเฮ้ย GM รับฟังผมแค่นั้นแหละ อุ้ย Speed Pass มาเฉย แฟชั่นเท่าไหร่กันนะของผมไม่ค่อยเยอะหรอกนะแค่156อะครับ เลข56นี่คุ้นๆเลยเหมือนแบบขนาดผมเลยครับ ขนาดรองเท้าไงผมใส่รองเท้าไซส์56ครับ เท้าคนหรือเท้าควายครับเนี่ยโคตรใหญ่เลย ชุดโคตรเท่ดูปีผมนี่โคตรอลังการยมทูตอะยมทูตจะมาจับจองชีวิตพวกแกอะดิพี่ต้องที่หนึ่งนะ ไฮหยามไฮหยอง51พุ่งปีดไปดิ มาฉลุยฉลุยโอ้โหฉลุยครับอุ้ยชนเฉย ได้อยู่ปะ อุ้ยโอ้โห CW สวยแล้วเลี้ยงบูติดปะเนี่ย ได้หมอได้โอ้โหเลี้ยงไม่สุดขอบ เฮ้ย มา CWW ไปสวยมาดิในตัวพีเอาไปเลยเอ้ยเลี้ยวไม่ติดอีกแล้ว เป็นอะไรครับเนี่ย iPhone 13 Pro Max ของฉันทำไมกดเลี้ยวไม่ติดล่ะจ้า โอ้วันดีไป CWW โอ้โหไม่เหยียบแท่นอีกมอสเอาต่อให้ครับ เขาเรียกว่าต่อให้นะโทษจีมา โอ้โหไม่เหยียบบูทไม่เหยียบแท่นยังแบบ เลี้ยงบูทติดอ่ะ พุ่งปรีตรงนี้ ECU ครับผมจำได้แล้ว สวย มาไอ้นม มาตามไม้ทันนะครับด่านนี้พี่เซียนด้วยดิประเด็นอะ สวย รอบนี้สวย สวยสวยอุ้ย กดไม่ทัน แต่ก็ยังได้อยู่จ้า advance ไปเลยครับผม CWW อุ้ยที่2กัดไม่ปล่อยเลย ตามมาอะไรขนาดนั้นครับเนี่ย โอ้ดีไป CWW ไป349เหยียบแท่น speed ไง มาอุ้ยสวยละติดไปเนี่ยติดไปเนี่ยติดไปเนี่ยโอ้ยเลี้ยงบูไม่ติดไปเลยหมุนไปหนึ่งทีไปโชว์พลังเทพ พลังเทพของยมทูตอะดีประเด็น ยมทูตรู้จักครับยมทูต ชิวชิว ชิวชิวกดเลี้ยวไม่ติดอีกแล้วอะไรวะเนี่ย แต่ก็ยังที่หนึ่ง เกินปุยมุ้ยช้าแต่ record ไปประมาณ2 วิ ถ้ามีเก้าอี้โชว์หน้านี้จะเท่มากเลยอะแต่ทำไมมันไม่มีอะดิประเด็นนะ เซ็งว่ะชุดกระเท่ลูกกระเท่ ไม่มีเก้าอี้โชว์อุ้ย12 แต้มเลยเหรอ ทุกคนทำไมขอชื่อสีแดงกันอะนิวชาเดก็ชื่อสีแดงกับไอเซเว่นก็ชื่อสีแดงทำยังไงครับเนี่ยหรือต้องติดอันดับ top เซิร์ฟหรอหรือจะชื่อสีแดง How to bro ตาที่3ของเราขอแบนด่าน Mermaid ละกันขอเล่น Dinosaur World ได้หรือเปล่าเวทเล็กก็ได้4ด่านข้างบนได้หมดเลยครับ ขอ4ขอ3ด่านข้างบน โอ้ อีเวนเวลเล่อุ้ยมีสาวด้วยส้มเชนส้มเชนอุ้ยอเลิร์ตอุ้ย TNN อุ้ย สาว3คนเลยครับเนี่ย156ครับไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแฟชั่นอะ อุ้ยอุ้ยอยู่ข้างสาวอุ้ย ใส่ชุดคลุยด้วยว่ะ BM ว่ะเฮ้ยมาดูซิว่าผมจะสามารถเอาชนะสาวได้หรือเปล่า ไป โอ้ ไปเลยจ้าขออนุญาตแซงแล้วกันนะครับ ไม่ต้องเก็บในโตครับรถผมโกงครับ นี่ PWW ไปฮะผมโอ้ย ชิวๆแบบแป๊ะ ชิวๆแบบแป๊ะ โอ้ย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  ECU ใช้ตรงไหนครับเนี่ย ไอ้มอสมันโหดไงไอ้มอสมันโหดไงด่านนี้ไอ้มอสมันโหดไงอุ้ย BM คนที่ชื่อ BM โหดจังวะ ผู้ชายผู้หญิงวะเนี่ย เฮ้ย ECU เฉยผมกดผิดผมต้องมาใช้ตรงนี้ปะ ไม่ได้กดผิดดิเขาเรียกว่า ไหลปรี๊ด นิ้วไปโดนไงมันไหลนิ้วเป็นไหลปรี๊ดไปดิ ECU เลยเอ้ย ในโตเพียวเลยพูดผิดโอ้โห ตื่นเช้าก็จะลิ้นพันหน่อยนิดนึงอุ้ยอุ้ยสวย ความสวยบังเกิดกล้า ไอที่สองเอ้ยไอที่สองผมไม่ดีกว่าที่สองไอที่หนึ่งเฮ้ย เองคิดว่าเองจะมาแซงฉันได้อย่างนั้นเหรอฉันถามเป็นแค่นี้แหละ เองคิดว่าเองจะมาเอาบัลลังก์ที่หนึ่งของฉันเหรอเฮ้ย ถามจริง เนเธอร์คิงฮาเดสคือโนหนึ่งพระนครเหนือ อุ้ยอุ้ยไอมอนไอมอนที่สองมาแล้วที่สองมาแล้วไป ขอร้องล่ะ ECU เลยแล้วกัน CWW สวยหามุง เห็นไหมยังไงผมก็ต้องที่หนึ่งอยู่แล้ว CW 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 ที่หนึ่งครับ อะไรอ่ะ รถอันดับหนึ่งใช่ไหมนะคันนั้นน่ะใช่หรือเปล่าชื่อรถว่าอะไรนะผมลืม <laughs> จำชื่อรถไม่ได้สักคันมาดิครับอุ้ยอเลิร์สาวได้ที่สามครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเก้าอี้ใหม่ชอบหรือเปล่าเท่ไหมแต่ผมว่าเท่นะแต่คือมันทำยังไงให้ไปโชว์ในเกมกับโชว์หน้าตอนที่เรายืนแท่นแล้วก็ใน Relax Zone นะครับใครแบบรู้ว่าทำให้มันมีวิธีโชว์ในเกมหรือมันไม่มีก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe เลยมุกกระดิ่ง กริ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ <coughs> สวัสดีครับ ไปเลยจู้